ร้องเพลงเพราะที่สุดในโลกเลยขอบคุณ Singular สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ร้องเพลงเพราะจังเลยอ่ะเสียงไม่เคยตกเลย เออ หยุดไม่ได้เลย รักมากหยุดไม่ได้เลย
ไม่น่าพูดเลย ไม่หยุดเลยเขานี่แฟนคลับเขาไม่ได้บอกรักกันเบาๆนะคะเขาแบบว่าเสียงดังกันมากเลยนะคะ
แฟนคลับเราจัดเต็มตลอด
ค่ะ จัดเต็มตลอดจัดเต็มตลอด
นี่บอกหน่อยได้ไหมทำยังไงซื้อใจแฟนคลับได้ขนาดนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเราให้พี่นัทพูดบ้างแล้วกันนะครับ
พี่นัทลองพูดกับแฟนคลับหน่อยดีกว่าค่ะ
ไม่มีทำอะไรครับผมแฟนคลับเราน่ารักทุกคนอยู่แล้วฮะ
รู้แล้วล่ะทำไมแฟนคลับเขาถึงจัดเต็มตลอดเวลานะก็ทั้งสองคนนี้นะอ้อนตลอดนะ
ตลอดเอาล่ะอุตส่าห์มากับเราทั้งทีอวยพรให้หน่อยสิคะ
ได้ครับก็ ครบรอบ 9 ปีขึ้นปีที่ 10 ใช่ไหมครับก็ ขอให้พี่ๆทีมงานทุกคนนะครับทำงานกันอย่างสนุกสนานเหมือนไม่ได้มาทำงานครับแล้วก็ขอให้ได้โบนัสเยอะๆเงินเดือน
ตาดู
ขึ้น ไม่มีลงมาเลยแล้วกันครับ
โอ้โห เป็นคำอวยพรที่ยอดเยี่ยมขอบคุณทั้งสองท่านนะให้ไปพักผ่อนขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห เสียงกรี๊ดกันเบาๆไปแล้วนี่จะบอกนะว่าทั้งสองคนนี้ถือว่าเป็นศิลปินหน้าใหม่ที่มา
บอก